ทองคำกำลังกลับมาดังอีกครั้ง ราคาทองฟิวเจอร์และทองสปอตได้ฟื้นตัวอย่างน่าทึ่งยืนเหนือระดับ 4,100 ดอลลาร์ต่อออนซ์หลังจากที่ดัชนีราคาผู้บริโภค CPI ของสหรัฐออกมาในระดับที่ต่ำกว่าคาด ซึ่งเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับนักลงทุนทองคำแต่ทำไม และนี่คือจุดที่คนมักพลาด การเปิดเผย CPI ที่ต่ำกว่าคาดนี้จะเป็นปัจจัยสำคัญที่อาจทำให้ธนาคารกลางสหรัฐ เฟด พิจารณาปรับลดอัตราดอกเบี้ยลง และนี่คือสิ่งที่ทำให้ทองคำกลายเป็นทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับนักลงทุนในช่วงนี้ ในขณะที่ราคาทองสปอตลดลง 17.69 ดอลลาร์ หรือ 0.43% อยู่ที่ 4,111.76 ดอลลาร์ต่อออนซ์สัญญาทองคำตลาดโตแม็กซ์สหรัฐกำหนดส่งมอบเดือนธันวาคมก็เพิ่มขึ้น 3.60 ดอลลาร์ หรือ 0.09% อยู่ที่ 4,149.20 ดอลลาร์ต่อออนซ์การเคลื่อนไหวนี้สะท้อนให้เห็นถึงความมั่นใจของนักลงทุนที่เชื่อว่าทองคำจะยังคงเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยในยุคที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน แต่ทำไมทองคำอีกครั้ง ทองคำได้รับการสนับสนุนจากหลายปัจจัยเช่นการอ่อนค่าของดอลลาร์สหรัฐนโยบายการเงินที่ผ่อนคลายการเข้าซื้อทองของธนาคารกลางทั่วโลกอุปสงค์ที่เพิ่มขึ้นในกองทุน ETF ทองและความกังวลต่อความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจและด้านภูมิรัฐศาสตร์ทำให้ทองคำกลายเป็นทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับนักลงทุนที่ต้องการกระจายความเสี่ยง น่าสนใจคือในปีนี้ราคาทองคำได้ทะยานขึ้น 54% ให้ผลตอบแทนที่สูงกว่าการลงทุนในหุ้นบิตคอยน์น้ำมันและดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่าทองคำยังคงเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยที่ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่อง แต่คำถามที่น่าสนใจคือทองคำจะยังคงเป็นทางเลือกที่ดีในอนาคตหรือไม่ หากเฟดตัดสินใจปรับลดอัตราดอกเบี้ยทองคำจะได้รับการสนับสนุนอย่างไร และคุณคิดว่าการลงทุนในทองคำในช่วงนี้เป็นการตัดสินใจที่ชาญฉลาดหรือไม่ ขอเชิญชวนให้คุณแบ่งปันความคิดเห็นในช่องคอมเมนต์ด้านล่างเลย อ่านข่าวเพิ่มเติม สหรัฐ เผย ดัชนี CPI เดือนกันยายนเพิ่ม 3% ต่ำกว่าคาดการณ์ https://www.thebangkokinsight.com/news/world-news/1571192/ ราคาทองวันนี้ 24 ตุลาคมขึ้นไม่ไหว ปิดตลาดร่วง 850 บาททองแท่งเกือบหลุด 6.3 หมื่นบาท https://www.thebangkokinsight.com/news/stock-finance/finance/1571042/ 23 ปัจจัยหนุนราคาทองคำส่งสัญญาณไปต่อแนสะสมเมื่อราคาอ่อนตัว https://www.thebangkokinsight.com/news/stock-finance/finance/1562821/ ติดตามเราได้ที่ เว็บไซต์ https://www.thebangkokinsight.com/ Facebook https://www.facebook.com/thebangkokinsight X https://twitter.com/bangkokinsight Instagram https://www.instagram.com/thebangkokinsight/ YouTube https://www.youtube.com/channel/usm5 2xg.